สะเทือนวงการกำปั้นสนั่น สังเวียนผ้าใบ เมื่อสนามมวยเวทีลุมพินี ร่วมกับ บริษัท DCP World จำกัด Go Social Go Sport World Firstly Tech CDF Development ทานเซียงเจีย WeChat ขอเชิญชมการแข่งขันมวยไทย ที่รวบรวมสุดยอดแม่ไม้มวยไทย การต่อสู้แบบมือเปล่าของเหล่ายอดนักชกชื่อดังทั่วฟ้าเมืองไทย และสุดยอดนักชกต่างประเทศที่มีดีกรี จากเวทีมาตรฐานระดับนานาชาติ ชมการถ่ายทอดสดพร้อมกันผ่านช่อง Go Social รับชมและร่วมเชียร์พร้อมกันสดๆแบบนาทีต่อนาที เหมือนอยู่ติดขอบสนาม ด้วยเทคโนโลยี Low Latency ส่งสัญญาณภาพที่รวดเร็วที่สุด คมชัดทั่วโลก Go Social แพลตฟอร์มของคนไทย ในเทคโนโลยีระดับ International เสิร์ฟความมันทุกยก พร้อมกันแล้ววันนี้ทั่วโลก